อะไรครับ
อาจารย์
เป็นไร เป็นไรฮะ หืม เป็นไรครับ หืม
เป็นไรไม่รู้อาจารย์ฟังฟังเทปอาจารย์
อืม แล้วมันเป็นอะไรล่ะตอนเนี้ยฟังแล้วมันเป็นอะไร อืมใจเย็นสบายสบาย
เหมือนมันหลุดออกไปอะค่ะเหมือนมันหลุดออกไปอะค่ะ
ฮะ อืม มันก็โล่งอะสิตอนเนี้ย อืม อืม มันโล่งไหม
ค่ะ
อืมมันเบาไหมล่ะ
มันมันมันยังไม่โล่งเท่าไหร่ค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรมันงงอยู่ มันเป็นเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ฟังเมื่อกี้อะค่ะ
<laughs>
ฟังฟังเทปที่ คุณกันส่งมาให้อะค่ะ
เหรอ คุณกัน
ที่ ส่งมาให้ พักนานแล้วอะค่ะหลายวันแล้วอะค่ะ มาฟังอีกรอบหนึ่งอะที่ว่า
เหรอ
ที่ว่าเขา ฟังเรื่อง เรื่องใครนะที่ลูกศิษย์อาจารย์ ทรยศนะคะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อันนั้นนะคะ
อืม อืม
โอ้ยเหนื่อยเลยอาจารย์
ไม่เป็นไร มันหลุดออกมาเหรอไอ้ตัวนั้นน่ะ
มันมันมันโค้งออกมาค่ะ
อืม
มันพอฟัง อาจารย์บอกเขาว่ามันไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็เออใช่มันไม่มีอะไรอะค่ะก็ตะโกนออกมาเองเพราะมันไม่มีอะไรแล้วมันก็ร้องไห้อะค่ะ
อืม อืม แล้วเห็นตัวเฉยๆไหมตอนเนี้ยเห็นใจวางเฉยไหมเห็นความรู้สึกเฉยๆไหม
ใช่ค่ะ มันเฉยๆอะค่ะ
เออ อืมที่พูดเนี่ย
แต่ทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยอะค่ะ
เออเหนื่อยช่างมันมันหลุดออกมามันก็เหนื่อยนะ อืม อืม
ก็ก็ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะ
อืม
คือคือที่เงียบไปอะ
อืม
ตัวเองอะค่ะเป็นโรคหัวใจ แล้วเข้าโรงพยาบาลมาสองรอบ
อืม ครับ
สองสองรอบแล้วค่ะ แล้วมันเห็น มันเห็น ทุกข์ของตัวเองอะค่ะ คือหัวใจมันเต้น
ครับ
เต้น เต้นผิดปกติ แล้วมันก็ดู มันทำไมมันแบบ มันเห็นแล้วมันเฉยอะคะอาจารย์ มันเห็นแล้วมันเฉย เมื่อก่อนนี้จะกลัว กลัวว่าตัวเองจะตาย
เออมันก็มีตัวอุเบกขาไง คุณเคยมาเปิดดวงปัญญากับผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะเปิด เปิดทาง ทางไลน์เนี่ยค่ะที่อยู่ชลบุรีอะค่ะ
ครับ อ้าวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ เปิดนานยัง
เปิดเดือน เดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ
เอ๊ะผมนึกไม่ออกว่ะ
ธนพร อินทรพิทักษ์อะค่ะ
อืมจำไม่ได้เลยเปิดเดือนหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องค้นเข้าไปไปค้นดูในในไลน์นั่นแหละผมถึงจะรู้ แต่ผมจำได้ว่ามีที่ชลบุรีเนี่ยมีเกิดเปิดกับผมอยู่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ที่ต้นเดือน ต้นเดือนน่ะค่ะ
อืม อืมอืม
ต้นเดือนสิงหาอะค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม อืม
แล้ว แล้วมัน มัน มันเหมือน พอเข้าโรงบาลอะ มันเหมือนจะตายอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนจะตายอะอาจารย์แต่ทำไมจิตมันบอกว่า
อืม
ไม่ต้องไปกลัว เราเกิดชาติสุดท้ายแล้ว ว่างั้น เราเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย <chuckles> ชาติ ชาติสุดท้ายแล้ว
อืม
เป็นชาติสุดท้ายแล้ว
ครับ โอ้ สาธุ มันพ้นแล้วแหละ มันหลุดออกมา อืม ครับ
เกิดชาติสุดท้าย
อืม อืม อืม
มันหลุดจริงนะ
ไม่เป็นไรฮะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ สบายๆ อืม อืม
แต่ แต่ใจยังคิดถึงอาจารย์อยู่ว่าจะไปหาอาจารย์ แต่สังขารมันไม่ให้ เพราะว่าเดือนธันวา หมอนัดไปจี้หัวใจอะค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ
ค่ะ
โรคที่มันเป็นอยู่มันจะกลับมาดีขึ้น อืม เพราะว่ามันพ้นจากตรงนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม ร่างกายมันจะกลับมาฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ ก็ฟัง ฟังอาจารย์อยู่ทุกวันน่ะค่ะ แต่เงียบไปเพราะว่าก็เกรงใจอาจารย์
อืม
เพราะเห็นอาจารย์ก็สอนคนนู้นคนนี้ แล้วก็เหนื่อยด้วย ก็เลย ก็เลยว่า อืม ไม่เป็นไรที่
ใครร้องไห้อะไรไปดูดิ
ที่ ที่ ที่โทรไปหาอาจารย์ แล้วพอดีอาจารย์บอกว่า อาจารย์ อาจารย์ติดสอนอยู่อะ ก็เลยว่า เอ๊ะ เรารบกวนอาจารย์มากไปหรือเปล่า ก็เลยมาดู มาดูตัวเอง มาฟังไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ก็คง เนี่ยมาคิดอยู่หลายวัน สองสาม วันเนี่ยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมคนนู้นคนนี้เขาดู เขาฟังอาจารย์แล้วทำไมเขารู้เรื่อง ทำไมเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เมื่อกี้ก็ว่า
<chuckles>
เอ๊ะ ทำไมเราไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย ทำไมคนอื่นเขายังรู้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเราไม่รู้อะไรเลย
เออ
ฟังกี่ทีก็ไม่เห็นรู้อะไร ทำไมเราไม่รู้อะไรเลยอะค่ะ
ครับ แล้วมันโพ่งตอนไหนอะ
วันนี้ก็เลยมาฟังใหม่อะค่ะ ฟังที่คุณกันส่งมาให้
เออ
ก็เลย
เออ
แต่ฟังคุณกันส่งมาให้นานแล้วอะค่ะ
อืมอืม
หลังจาก หลังจากอาจารย์นั่นแล้วเขาก็ส่งมาให้
ครับ
สาม สาม สามเทปมั้งคะ
อืม
ก็ฟังตอนแรกก็ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
อืม
ทำไมเราไม่รู้เรื่อง ทำไมคนอื่นเขารู้เรื่อง ทำไมเราไม่รู้เรื่อง
อืม
วันนี้ก็เลยนึกยังไงไม่รู้ไหนลองย้อน ลองย้อนฟังใหม่สิที่ ที่อาจารย์ให้มา อาจารย์ให้มาก็ยังไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> ก็มาฟังของคุณกันให้มา
อืม
ที่ว่า ที่ว่าอะไรอะ ที่ว่า ลูกศิษย์ทรยศอะไรน่ะที่เขาฟัง
อืม
เขา เขาฟังแล้วเขาบอกว่าเขา เข้าข้างทางลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาฟังไปเรื่อยๆ แต่ใจมันไม่เห็น ไม่เห็นรู้เรื่องอะไร ทำไมเราไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
ทำไมเขารู้สึก ทำไมเราไม่รู้สึกอะไรว่างั้น เขาไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
เราฟังอะไรก็ไม่เห็นรู้เรื่องอะไร
อืม
อาจารย์พูดอะไรไม่เคยรู้เรื่องอะไรสักอย่างงั้น
อืม
แล้ววันนี้ก็เลยลองตั้งใจฟังดีๆว่ามันเป็นยังไง พอดีคนนั้นน่ะเขาหลุด เขาหลุด เขา อ๋อ อาจารย์ เราก็ อ้าว อ้าว เราก็หลุดเหมือนกัน เหมือน เหมือนมันหลุดออกไปเหมือนกันนะคะ
อืมคนไหนเขาหลุด
ที่ ที่ ที่อาจารย์พูดอะว่ามันไม่มีอะไรอะ ที่เขาถามชื่อเขาว่าเขาชื่ออะไร
อืม อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์บอกว่า นี่ไง คุณปรุงอยู่ใช่ไหม เขาบอกว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ผมปรุงอยู่ แล้วสักประเดี๋ยวเขาก็ เขาก็หลุดโพ่งออกมา
อืมอืม
เราก็ อ้าว อ้าว มันเป็นอะไร แบบมันยังงงๆ สักประเดี๋ยวมันก็เหมือนมันหลุดออกไปอะค่ะ
อืม
มันร้องไห้ออกมา
อืม
มัน มัน มันเหมือนจะตกใจอะไรทำนองอย่างนั้นอะค่ะ
อืม
เหมือนอะไรมันหลุดออกไปจากเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนี้ไม่
แล้วมันก็ร้องไห้ออก
ตอนนี้ไม่ไม่มีเราแล้วสิความรู้สึก
ไม่มีค่ะ ไม่รู้สึกอะไรว่าอะไรยังไง
<chuckles> เออใจเฉยใช่ไหม
ค่ะเฉยๆอะค่ะ
เออ อนุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะ
เออเปิดทางโทรศัพท์เปิด
สาธุค่ะ กราบขอบพระคุณ
ครับเปิดอ่าเปิดปัญญาทางไลน์เนาะอืม
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ ค่ะ
อืมเดี๋ยวผม
ก็ยังคิดว่าไม่มีอะไรยังว่าจะ จะไปหาอาจารย์ สามรอบแล้วนะคะ จะไปหาอาจารย์
อืม
เอาเข้าโรงพยาบาล จะไปหาอาจารย์เข้าโรงพยาบาล
อืม อืม
พอรอบเนี้ย บอกลูกว่าให้ไปส่งหน่อยแม่จะไปที่นี่ เขาก็ซัก เขาก็กลัวว่าเราจะไปเป็นอะไรไงคะ เขาก็ซัก
อืม
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วมันเป็นยังไง ก็แบบใจเขาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวลูกไม่ให้ไปอีกแน่เลย
อืม
พอดีหมอนัดว่า ว่าเดือนธันวา
อืม
จะต้องจี้จี้จะต้องจี้
อืมอืม
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โอ้ยสงสัยเราไม่ได้ไปแน่เลย ก็เลยอธิษฐานว่า ถ้ามีบุญกับอาจารย์ขอให้ได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วพอดีวันนี้ไม่รู้คิดยังไงนะลองตั้งใจฟังอีกทีนะ ตั้งใจให้ดีเพราะว่าปกติที่ฟังอ่ะก็ทำงานไปอะไรไปแล้วก็ฟังแล้วทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องอะไรอย่างนั้นคะ
<chuckles> อืม
ฟังแล้วไม่เห็นรู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
<chuckles> เออ
ทำไมคนอื่นเขายังรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่รู้อะไรเลย
เขาปรุงเยอะไง
เขาอยู่กับกายเขาอยู่
เออดีแล้วสาธุอนุโมทนา เดี๋ยว
ค่ะ
ให้มันเสถียรก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้มันสบายสบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เออตอนนี้มันโอเคแล้วแหละ
กราบขอบพระคุณอาจารย์ ค่ะ
เออครับสาธุอนุโมทนาด้วยนะ
กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ครับครับอนุโมทนาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วครับ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสาธุครับ
จริง
ค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
อืม ครับสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ